เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของประเด็นเรื่องเฟดที่ส่งสัญญาณการชะลอ QE ลงในช่วงสิ้นปี แล้วก็อาจจะมีการระงับในส่วนของ QE ในกลางปีหน้าเนี่ยก็ยังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของ ตลาดหุ้น แล้วก็ในส่วนของตัวตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ แต่ว่าเป็นแรงหนุนในส่วนของดอลลาร์สหรัฐให้ แข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะในส่วนของราคาทองคำเนี่ยก็ร่วงลงมากกว่า 6% ทำสถิติต่ำสุดในรอบ 3 ปีที่ระดับ 1,270 เหรียญต่อออนซ์ โดยในส่วนของค่าความผันผวนของ ทองคำในตลาดออปชั่นของสหรัฐ หรือว่า gold VIX เนี่ยก็พุ่งขึ้นกว่า 32% ในคืนเดียว โดยเป็นการพุ่งขึ้นเข้าใกล้สถิติที่ทำไว้ที่ระดับประมาณ 30 จุด ในช่วงกลางเดือน เมษายน ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของ แรงกดดันที่มีเข้ามาต่อทิศทางของราคาทองคำเนี่ยอาจจะยังทำให้ความผันผวนมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อ โดยนอกจากประเด็นเรื่องของ QE เองเนี่ยยังมีความกังวลในเรื่องของภาวะตึงเครียดทางการเงินของจีน ด้วยที่เข้ามาเป็นปัจจัยกดดันร่วม ทำให้ราคาทองคำเนี่ยร่วงลงมาค่อนข้างแรงหลังจากที่เห็นในส่วนของอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นในตลาดจีนพุ่งขึ้นแล้วก็แตะสถิติสูงสุด โดยยังคงจับตาในส่วนของธนาคารกลาง ของจีนว่าจะมีการ ดำเนินการในเรื่องการผ่อนคลาย เชิงนโยบายทางการเงินลงอีกหรือเปล่า ขณะที่ในส่วนของแรงขายของกองทุนทองคำ ยังมีออกมาต่อเนื่องโดยเฉพาะในส่วนของ SPDR Gold Trust ที่มีการปรับลดการถือครองทองคำลงอีก 4.21 ตัน แล้วก็ทำให้ สถานะการถือครองทองคำปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในระดับ ต่ำสุดในรอบ 4 ปีที่ระดับ 995.35 ตัน ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองก็สนับสนุนแนวโน้มขาลงค่อนข้างชัดเจนแม้ว่าอาจจะมี การ rebound ได้บ้าง แต่ว่า น่าจะอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดมองไม่น่าจะผ่านระดับ 1,300 เหรียญกลับขึ้นไปได้ ขณะที่แนวโน้มเนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อไปทดสอบระดับ 1,250 เหรียญ แล้วก็ โอกาสจะหลุดบริเวณดังกล่าวลงต่อไประดับ 1,225 แล้วก็ 1,200 เหรียญมีค่อนข้างมาก ส่วน gold Future เองเนี่ยแม้ว่าค่าเงินบาท ที่พุ่งขึ้นอ่อนค่าพุ่งขึ้นทำสถิติในรอบปีทะลุระดับ 31.17 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐจะกลับมาเป็นแรงหนุน แต่ว่า มองแนวโน้มน่าจะอิงไปในทางอ่อนตัวตามทิศทางของราคาทองคำสปอตมากกว่า มีโอกาสจะเปิดร่วงลงทดสอบระดับ 18,870 บาทก่อน แล้วก็ถ้าหลุดลงไปก็โอกาสค่อนข้างมากจะกลับไปโลเดิมที่ทำไว้ ในช่วงเดือนเมษายนที่บริเวณ 18,680 บาท ดังนั้นสำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงเน้นให้เข้าไป short ในส่วนของ GFM13 ได้ ส่วนสถานะ short เดิมอาจจะทยอยรับรู้กำไรบางส่วนในช่วงที่ลงมาทดสอบระดับ 18,870 บาท ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนเหนือระดับ 19,210 บาท สำหรับในส่วนของ Set 50 Index Future เนี่ยเมื่อวานก็ ร่วงลงกว่า 26.90 จุดมาทดสอบระดับประมาณ 930 จุดสำหรับในส่วนของ S50M13 แล้วก็ ยังคงเป็น Discount จากในส่วนของตัว Set 50 กว่า -7 จุด ทั้งนี้เนี่ยมองแนวโน้มก็เป็นขาลงค่อนข้างชัดเจนแม้ว่าอาจจะมี rebound ขึ้นมาได้บ้างแต่ว่าก็คงจะไปไหนได้ไม่ไกลท่ามกลางแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่ยังมีออกมาต่อเนื่องในฝั่งของ หุ้นเองเมื่อวานมีการขายสุทธิออกมากว่า 6,300 ล้านบาทรวมยอดขายสุทธิ3วันกว่าเกือบ 10,000 ล้านบาทแล้วก็ ยังขายสุทธิใน Set 50 Index Future อีก402สัญญา โดยมองในส่วนของความผันผวนระหว่างวันน่าจะมีมากขึ้นในช่วงที่ใกล้จะหมดอายุสัญญาของซีรีส์ M แล้วก็นักลงทุนส่วนหนึ่งอาจจะเริ่ม roll over ไปยังในส่วนของ สัญญาซีรีส์ U แนะนำให้หาจังหวะเข้าเก็งกำไรในฝั่ง short ในจังหวะที่มีการดีดตัวขึ้นมาระหว่างวันแต่ไม่สามารถยืนเหนือระดับ 930 จุดมีโอกาสค่อนข้างมากจะ ลงทดสอบระดับ 920 แล้วก็ 900 จุด ส่วน Brent Crude Oil Future เองเนี่ยมอง แนวโน้มก็ถูกกดดันด้วยประเด็นในเรื่องของ QE แม้ว่า ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อคืนนี้ที่มีการรายงานออกมาบางส่วนเนี่ยค่อนข้างดีโดยเฉพาะในส่วนของตัวเลขดัชนีกิจกรรมในภาคธุรกิจที่เพิ่มขึ้นเกินคาดแล้วก็อยู่ระดับสูงสุดในรอบกว่า 2 ปี นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของยอดขายบ้านมือสองก็เพิ่มขึ้นสูงสุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2009 แต่ก็ดูเหมือนว่าประเด็นในเรื่องของ QE เนี่ยจะมีน้ำหนักค่อนข้างมากแล้วก็บดบัง ความกังวลต่อความขัดแย้งในซีเรียที่อาจจะกระทบต่ออุปทานน้ำมันจากตะวันออกกลางให้ตึงตัวได้ ก็มองว่าในช่วงสั้นในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์มีโอกาสที่จะลงทดสอบระดับ 101 ถึง 100 เหรียญได้ ให้กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short BRN 13 โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ 3,250 บาท ส่วน USD Future เนี่ยมองแนวโน้มก็คงจะ เห็นการแกว่งตัวขึ้นตามทิศทางการอ่อนค่าค่อนข้างเร็วของเงินบาทที่ ยังคงได้รับแรงกดดันจากแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่มีออกมาต่อเนื่องทั้งในฝั่งของหุ้นเองแล้วก็ในส่วนของตลาดตราสารหนี้โดยเมื่อวานเนี่ย มียอดสุทธิ ของนักลงทุนต่างชาติ ขายออกมากว่า 3,000 ล้านบาทแล้วก็ถ้าดูในเดือนในช่วงสัปดาห์นี้ก็ขายออกมาเกือบ 5,500 ล้านบาท ขณะที่ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยยังมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นได้ต่อ ในช่วงที่ความกังวลในเรื่องของ QE เนี่ยยังคงเป็นปัจจัยที่ หนุนในส่วนของการแข่งข้าของดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ การชะลอตัวของเศรษฐกิจในยูโรโซนรวมถึงความกังวลต่อ ภาพรวมของเศรษฐกิจจีนเอง แนะนำสถานะ long USD M13 ยังถือต่อได้โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ระดับ 31.35 แล้วก็ 31.40 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้ให้ปิดสถานะตัดขาดทุนทั้งหมด ถ้าหากว่าพลิกกลับมาหลุดระดับ 31.10 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ